สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนะฮะนายดำคนทำสวนนะครับจากช่องสวนจันฑกานต์นะครับ ก็วันนี้พาเพื่อนๆมา พูดคุยกันนะครับในช่วงของเวลาสายๆนะครับ วันนี้วันที่ 20 มีนาคมนะครับ ปี 67 นะ ก็ หลังจากที่ต้นปีที่ผ่านมานะครับ เราประสบปัญหาเรื่องของฝนแรงนะครับ ก็เมื่อคืนมาแล้วนะครับ ตอน ตี 4:30นะครับ ตกได้ประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็ถามว่า ก็ยังดีนะ ก็ยังดีที่มีฝนตกอยู่บ้างนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาพบกับ background ท่านี้ฮะเพื่อนครับ background เป็นในส่วนของ โรงเรือนเลี้ยงควายของเรานะเป็นแหล่งผลิตปุ๋ย ในที่ใช้ในสวนนะครับ ถามว่าเพียงพอไหมยังไม่เพียงพอนะ ก็ปริมาณในส่วนของปุ๋ยของเราตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 5 ตันต่อปีนะครับ มีควาย 5 ตัวตีเลยตัวละตันนะครับกำลังจะคลอดอีกนะ ก็คาดว่าประมาณ กลางปีนี้นะครับ น่าจะประมาณ มิถุนากรกฎาคมสิงหานี่แหละนะครับ น่าจะคลอดเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งลุ้นว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ หลังจากที่ปีที่แล้วเราคลอดแล้ว1ตัวได้ตัวเมีย นะครับ เราตั้งเป้าหมายไว้ที่ ควายเนี่ยเราตั้งหมายที่5ตัวนะขอตัวเมีย5ตัวนะครับ เพื่อที่ว่า ผลประโยชน์ก็คือเราจะได้ ขยายพันธุ์ได้ แล้วก็ได้ปุ๋ยใช้ในสวนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เป็นเงินออมได้กรณีที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงินฉุกเฉินนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการทำเกษตรแบบผสมผสานของเรานะครับ ในส่วนของสวนเล็กๆแห่งนี้ซึ่งมีพื้นที่น้อยนะครับ แต่ว่า เราจะจัดการให้มันสมดุลที่สุด แล้วก็ มีรายได้ทุกวันนะครับ มีทั้งเงินรายได้รายวัน แล้วก็รายได้รายปีนะครับ จริงๆแล้วรายวันรายเดือนรายปีมันก็เดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าถ้าคิดแบบวิชาการนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการจัดการ การเก็บเกี่ยวหญ้านะครับ คือทำยังไงให้มีหญ้าให้ควายกินนะครับนี่หญ้าพวกนี้นะครับทำยังไงมีหญ้ากินในช่วงของหน้าแล้งนะครับ เรามีวิธีการจัดการยังไงในส่วนของการทั้งปลูกพืชนะครับ ทั้งการเลี้ยงสัตว์ รวมถึงการ หาหญ้าในแปลงเกษตรของเรา ซึ่งมีต้องบอกว่า จะมีปริมาณที่น้อยนะครับพื้นที่เราประมาณ2ไร่กว่าๆแต่เรามีหญ้าให้ควายกินทุกวันนะครับ วันละ5เข่งด้วยกันนะครับ มี5ตัวก็5เข่งนะครับ ไม่รวมถึงการที่เราต้องไปปล่อยในส่วนของช่วงบ่าย ปล่อยให้เล่นน้ำ ในนา ซึ่งเราปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ออกไปในนาให้มันเล่นกัน แล้วก็ ให้กินกันช่วง ครึ่งวันบ่ายนะครับในช่วงเย็นถึงจะเอาเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าในแต่ละการจัดการของเรานั้นเรามีวิธีการทำอย่างไรนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำการเกษตรและก็การทำคลิปดีๆ และมีสาระความรู้นะครับ ในการจัดการแปลงเกษตรแปลงเล็กนะครับ ให้มีได้ทุกวันนะครับ มามีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับผมวันนี้เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับผมไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับก็นี่ก็เป็นพื้นที่ที่ผมตัดหญ้าให้ควายเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นแปลง ฝรั่งกิมจูนะครับ ด้านซ้ายมือที่ห่อมีถุงขาวๆเนี่ยก็คือฝรั่งกิมจูนะครับปลูกได้ประมาณ 6-7 เดือนแล้วแหละนะครับ ถ้า จำไม่ผิดนะครับวันเวลาล่วงเลยผ่านมาเร็วมากเลยนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นต้นขนุนนะครับ ต้นขนุนต้นแรกนี้ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่ปู่เนี่ยปลูกทิ้งไว้นะครับ เป็นอนุสรณ์แล้วกันเนาะนะครับ ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตนะครับ ส่วนต้นต่อไปก็จะเป็น ผมก็ทยอยปลูกนะครับ เป็นต้นนี้เป็นต้นพันธุ์ เพชรดำรงกับทองประเสริฐนะครับ ก็ไม่รู้ว่าออกมาแล้วจะเป็นเพชรดำรงทองประเสริฐหรือเปล่านะ เพราะว่า ตอนไปซื้อเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> พื้นที่ตรงนี้นะครับ ที่ให้เพื่อนๆดูก็คือเป็นการทำการเกษตรที่เราต้องใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ย ให้มันหญ้ามันงอกนะครับหญ้ามันงอกให้มันเป็นอาหารของควายที่ผมได้พาเพื่อนไปดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถามว่า ทิ้งไว้ทำไมนะครับ ทิ้งไว้ทำไมให้มันรกอาจจะมีงูง้อคอเขียวเข้ามาอยู่มาใส่ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เราค่อยๆที่จะปรับปรุงไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่น้อยการมีพื้นที่น้อยถ้าเราไม่ทำแบบนี้เนี่ย มันก็จะ หาหญ้าให้ควายค่อนข้างจะยากนะครับ ถามว่าทุกวันเนี่ยการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยยากมากนะ มันไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนนะที่เราจะต้องไป เลี้ยงตามทุ่งตามนานะครับ สมัยนี้เนี่ยทุกๆคนเนี่ยมีวัวมีควายนะครับทุ่งนาที่เคยสามารถเลี้ยงได้เนี่ย มันก็จะ ไม่ให้เลี้ยงแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตปิด มินิสปริงเกอร์ก่อนนะฮะเป็นกำลังผมตัดเมื่อสักครู่เสร็จแล้วผมก็เลยรดน้ำก่อน นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับผมนะครับ ก็ ผมจะตัดตรงนี้เนี่ยหญ้าที่เพื่อนๆแปลงที่เพื่อนเราเห็นอยู่เนี่ยผมจะตัดตรงเนี้ยประมาณ3วันนะครับ ก็คือแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ3วันเนี่ยก็ที่จะได้ก็คือว่า หญ้าก็ประมาณจะท่วมตัวมินิสปริงเกอร์เนี้ยนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ1เดือนด้วยกันนะครับหญ้าถึงจะสูงขนาดนี้ได้นะครับ ใช้เวลา1เดือนในการที่ปล่อยให้หญ้ามันยาว แล้วก็ ตัดใช้เวลา3วัน4วันแล้วแต่ ว่าจะ หญ้าจะเยอะจะสวยงามขนาดไหนแล้วกันเอาง่ายๆนะครับนี่ครับเพื่อนหลักๆเลยคือตรงนี้นะครับ ส่วนพื้นที่รองลงมาก็คือ นี่ครับเป็นพื้นที่ที่เราใช้ปลูกผัก ทุกๆ ครั้งทุกๆ ปีเนี่ยเราจะปลูกผักตรงนี้นะครับ แต่ปีนี้เนี่ยเราปลูกแค่ครั้งเดียวเพราะว่า เราคาดการณ์ผิดนะเราคาดการณ์ว่า มันต้องท่วมนะครับ คือทุกปีตรงนี้มันจะท่วมนะครับ ปลูกจนถึงไทยกุมภาเนี่ยมันจะท่วมเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยฝนจะตกลงมาเรียกว่าล้างช่อมะม่วงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะที่เขาพูดกัน นะครับ มันก็จะตกมาทำให้ตรงนี้มันเป็นแอ่งไงมันเป็นแอ่งครับมันก็จะท่วมหมดเลยนะครับทำให้พืชผักนี้เสียหายแล้วก็เลยพยายามที่จะปลูกพืชตั้งแต่ปลายปีจนถึงกุมภาเราก็พยายามเก็บให้หมดไว้ที่สุดแล้วก็ปล่อยให้หญ้ามันขึ้น นะครับ ปีนี้นะครับ ปรากฏว่าปีนี้ฝนไม่ตกนะครับ ก็เป็นอานิสงส์ให้ควายเราแล้วกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้เราสามารถที่จะ บริหารจัดการมีหญ้าให้ควายตรงนี้เนี่ย ประมาณเป็นโอ๊ย <laughs> ตกใจ โอ้ยร่วงจากคันนานะครับ พื้นที่ตรงนี้เราสามารถที่จะ บริหารจัดการตัดหญ้าให้ควายนะครับ อยู่ที่ได้ประมาณ 1 เดือนด้วยกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้มีพื้นที่ประมาณ2งาน เกือบ3งานนะ เกือบ3งานนะครับ ทำให้ เราเนี่ยสามารถที่จะมีเวลาในส่วนของตัดหญ้าให้ควายกินเนี่ย เพียงพอนะครับในส่วนของการเลี้ยงควาย ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยการเลี้ยงควายเนี่ยหรือการเลี้ยงวัวเนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้ปลูกหญ้าเนี่ยประมาณ1ตัวต่อ1ไร่นะแต่ว่าเราใช้วิธีนี้นะครับในส่วนของการ เลี้ยงสัตว์นะครับจึงทำให้ คือให้มันผ่านพ้นวิกฤตช่วงหน้าแล้งไปก่อนนะครับ หน้าฝน ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าหน้าฝนเนี่ยตามคันนาเนี่ยหญ้าจะเยอะนะครับผมนะครับนี่ก็เป็นวิธีการบริหารและก็การจัดการในส่วนของ การหาหญ้าให้ควายเรากินนะครับ เป็นการเลี้ยงสัตว์อย่างหนึ่งนะครับ ที่บอกว่า เป็นเงินออมได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ลองถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลอง เข้ามาพูดคุยแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้นะครับ วันนี้ก็ เพียงแค่นี้นะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะสวน จันฑกานต์เกษตรผสมผสานนะครับ ยุคใหม่นะครับ เป็นเกษตรผสมผสานในพื้นที่แปลง3ไร่นะครับ มีให้มีรายได้ทุกวัน นะครับ วันนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ